ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีค่ะ <coughs> สัปดาห์นี้เป็นในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราจะมาพบกัน ใน2 วันที่ผ่านมาถ้าท่านผู้ชม และท่านผู้ฟัง ยังไม่มีโอกาสได้ติดตามก็ดิฉันก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์เอาไว้สักหน่อยก็คือว่า ในวันศุกร์นั้นเราพูดเรื่อง สงกรานต์ ทางการเมืองคือมีนัยยะทางการเมืองประชาชนไปรดน้ำ นะคะ สงกรานต์กันที่ ลาวกัมพูชากับคุณทักษิณในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ เมื่อวันที่ผ่านมา2 วันที่ผ่านมาก็มารดน้ำพลเอกเปรมแล้วก็เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยก็เป็นสงกรานต์ที่มีนัยยะ ทางการเมือง โดยที่มีขนบธรรมเนียมเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วการแสดงออกนั้นมีนัยยะทางการเมือง วันที่สอง ที่เราได้พูดนะฮะก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับ ความจริงและการปรองดองคือการปรองดองเนี่ย มันจะเป็นไปได้ ต้องเคียงคู่กับความจริง ไม่มีการปรองดองที่ยั่งยืนที่ไหนนอกจากเป็นเรื่องสมมุติเท่านั้น ที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง นะคะ มันต้องรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นจึงตกลงกันว่า เราจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ถูกต้องอย่างไรเพื่อที่จะอยู่กันได้อย่างสันติสุข ในวันนี้เนี่ยก็จะพูดเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่ามันมีเรื่องร้อนๆ อยู่ในบ้านเรา เราก็จะพูดเรื่อง พรรคการเมือง กับแนวร่วมคนเสื้อแดง นะ คือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ ระหว่างพรรคการเมืองกับแนวร่วมคนเสื้อแดงนี้ ขณะนี้มีความสัมพันธ์อย่างไร ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นนั้นเป็นอย่างไร และถ้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง ก็จะเกิดปัญหาอะไรบ้าง นะฮะ เราก็ขอเริ่มเนี่ยก็ขอเริ่มว่านิยามพรรคการเมือง ขณะนี้ การเมืองเรานั้นเศรษฐกิจเป็นทุนนิยม แต่ว่าการเมืองการปกครองของเราอยู่ในระบอบอมาตยาธิปไตย หรือเป็นประชาธิปไตย สัก1 ใน 4ค่อนนิดเดียวนะฮะเพราะการครอบงำทั้งสังคมนั้น นะครอบงำด้วยความคิดอนุรักษ์นิยม แบบระบอบอำมาตย์เป็นด้านหลักไม่ใช่เสรีนิยมในระบอบประชาธิปไตยเป็นด้านหลัก อันนี้เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ กลไกการขับเคลื่อนของประเทศ นะในปัจจุบันจึง ถูกครอบงำด้วยความคิดอนุรักษ์นิยมแบบที่ ต้องการให้เฉพาะ คนจำนวนหนึ่งเท่านั้น สามารถเป็นผู้ปกครองประเทศได้โดยอำนาจไม่คืนกลับให้กับประชาชนนี่มันยังอยู่ในฐานะครอบงำเพราะนั้นพรรคการเมือง ที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมและการเมืองในระบอบอมาตยาธิปไตยจะมีลักษณะเช่นไร ตัวอย่างที่เราจะต้องพูดถึงและโฟกัสนะฮะถ้าเราพูดกว้างเนี่ย มันก็จะใช้เวลาเรานำเข้าสู่เพื่อเข้าสู่กรณีศึกษาที่เกิดขึ้น จะเป็นปทุมธานีจะเป็นเพียงเชียงใหม่หรือมันอาจจะเกิด ขึ้นนะฮะในลำดับต่อไปแต่เราศึกษาเอาไว้ก่อนเพื่อที่เราจะร่วมกันทำความเข้าใจ ว่า ปัญหานี้เนี่ยนะฮะมันมีที่มาที่ไป มันมาอย่างไรและมันจะไปอย่างไร เมื่อเราเข้าใจว่าพรรคการเมืองที่มีเกิดขึ้นเนี่ยแม้เป็นพรรคการเมืองที่อยู่ในฝ่ายที่ต้องการประชาธิปไตย แต่ต้อง ยังถูกครอบงำและต้องต่อสู้ฟันฝ่ากับระบอบอำมาตย์ยังไม่จบ แม้จะมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลก็ตาม นะต้องเข้าใจว่าพรรคการเมืองเหล่านี้คนในพรรคจะประกอบด้วยคนกลุ่มไหนบ้าง ก็มีทั้งกลุ่มที่เป็นนายทุนมีความคิดเสรีนิยม กลุ่มที่เป็นปัญญาชนหรือมีพัฒนาการมาจาก ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะฮะฝ่ายอนุรักษ์นิยมเพราะนั้นก็มีความคิดอนุรักษ์นิยมยังดำรงอยู่ แม้ว่าจะอยู่ในพรรคที่ต้องการประชาธิปไตย นะฮะ แล้วก็ อาจจะมีนะฮะจะมีนักต่อสู้หรือผู้ที่ มีการปฏิบัติเป็นจริงในการต่อสู้เพื่อให้ได้ประชาธิปไตย มีความคิดเสรีนิยม หรือกระทั่งมีความคิดเผด็จการก็มีนะฮะความคิดสังคมนิยมนั้นคงแทบไม่มี นะพูดง่ายๆว่าถ้าคิดแบบเดิมก็คือตั้งแต่ขวาจัด ไล่มาจนกระทั่งมากลางๆแล้วก็ อาจจะเป็นเสรีนิยมคือก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้นมีตั้งแต่ล้าหลังไปที่ก้าวหน้า มีตั้งแต่กลุ่มที่เป็นนายทุนไปจนกระทั่งกลุ่มคนที่มาจากรากหญ้า นะมาจากเสื้อแดงแล้วมาจากรากหญ้าก็มี นะยกตัวอย่างเช่น ลองยกตัวอย่างดูเช่นจ่าประสิทธิ์เป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบของพรรคการเมืองในระบบทุนนิยม พรรคเพื่อไทยก็อยู่ใน นิยามอันนี้เหมือนกัน หันมาดูแนวร่วมคนเสื้อแดงบ้าง แนวร่วมคนเสื้อแดงก็ประกอบด้วยคนหลายกลุ่ม หลายชนชั้น รากหญ้าเป็นกำลังสำคัญ นะ มวลชนที่เป็นกำลังสำคัญของคนเสื้อแดงก็คือแรงงานนอกระบบ อันได้แก่เกษตรกร อันได้แก่ลูกจ้างคนเหล่านี้ไม่มีหลักประกันใดๆและนี่คือกำลังสำคัญ คือแรงงานนอกระบบแรงงานนอกระบบในประเทศไทยมีเท่าไหร่20 กว่าล้านคน นะฮะแรงงานในระบบมีประมาณ10 กว่าล้านคนแรงงานทั้งประเทศมี30 กว่าล้าน แรงงานนอกระบบเหล่านี้ได้อานิสงส์ จากผลพวงของการบริหารของพรรคไทยรักไทยเดิมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหรือ สวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นมาที่ถูกเรียกว่าประชานิยม เพราะนั้นแรงงานนอกระบบเหล่านี้คือกำลังสำคัญ นะฮะของแนวร่วมคนเสื้อแดงแต่ถามว่ามีเฉพาะแค่นี้ไหมไม่ใช่ มันยังมีกลุ่มคนอีกมากไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม นายทุนรายย่อยพวก โอท็อปทั้งหลาย ซึ่งเคยรุ่งเรือง ก็พูดตรงๆว่าเจ๊งหมดนะรวมทั้งปัญญาชนก้าวหน้าเสรีนิยมจำนวนหนึ่ง ดังนั้นจึงมีความหลากหลายหลายชนชั้นเช่นกัน แนวคิดก็มีทั้งอนุรักษ์นิยม แนวคิดมีทั้งเสรีนิยม หรือแม้กระทั่งค่อนซ้ายไปสักหน่อยอย่างเช่นสังคมนิยมระดับหนึ่ง หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นพวก ไม่พูดถึงเรื่องสังคมนิยมหรืออะไรแต่พูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการ ทั้งหมดนี้มันจะเป็นแนวร่วมที่หลากหลายเพราะฉะนั้น ทางพรรคการเมืองหรือทางแนวร่วมมันก็มีคนมากมาย แล้วก็มีคนส่วนหนึ่ง ที่ มีพัฒนาการ มาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย ในซีกพรรคนะฮะ หรือคนในส่วนหนึ่งของคนเสื้อแดงที่พัฒนาการมาตั้งแต่ต่อสู้ ตั้งแต่วันแรกของการเกิดรัฐประหาร แล้ว จากนั้นก็มีเสื้อแดงมาสมทบ ขยายตัวแล้วก็มาสมทบทีหลังทีหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อ เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งสุดท้าย และเมื่อมีมองแล้วว่าจะได้รับชัยชนะก็จะมีทั้งในพรรคคือสส ที่มาอยู่ในพรรค คือคนใหม่ รวมทั้งคนที่เป็นนปช.หรือคนเสื้อแดงคนรุ่นใหม่ๆก็เข้ามาเยอะ แล้วคนเสื้อแดงนี้ นะสำหรับองค์กรนปช.เป็นแนวร่วมที่มีรูปการคือมีการจัดตั้ง มีแกนนำมีหลักนโยบายมีแนวทาง มีทฤษฎี นะมีหนทางการต่อสู้ทางสันติวิธีชัดเจนแต่ก็มีเสื้อแดงอีกจำนวนมาก มีเสื้อแดงอีกจำนวนมาก ที่ถือว่าเป็นแดงอิสระ บางคนก็ตั้งเป็นองค์กรเช่นแดงสยาม แดง24มิถุนาแดงสยามคือคุณสุรชัย นะคะที่เป็นแกนนำใหญ่24มิถุนาก็คือคุณสมยศ ทั้งสองกลุ่มเหล่านี้ก่อนหน้านี้ก็เคยร่วมอยู่ในแนวร่วมในยุคที่ไม่มีรูปการแต่พอมีรูปการมีหลักนโยบายเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ย ก็แยกเป็นกลุ่มอิสระแล้วยังมีแดงหน้าจอ อยู่ใน สังคมออนไลน์มากมายแดงอิสระคนเดียวก็มี หรือเป็นกลุ่มก็มี แล้วก็บางกลุ่มก็มีปัญญาชน เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคลังสมองหรือเป็นมันสมองนะก็มีหรือบางคน ถือว่าไม่ใช่เสื้อแดงแต่จริงๆแล้วเป็นยิ่งกว่าคนเสื้อแดงอีก เป็นกลุ่มปัญญาชนเพราะฉะนั้นความหลากหลายนี้ จึงหมายความว่ากลุ่มของแนวร่วมเสื้อแดงนั้นมีทั้งที่เป็นองค์กร และที่ไม่เป็นองค์กรเป็นกลุ่มอิสระทั้งหลาย แต่ถามว่ามันก็น่าพิศวง ที่สามารถขับเคลื่อนไปด้วยกันได้ทั้งหมดเลยทั้งพรรค เพื่อไทยที่ถูกยุบมาเรื่อยๆรวมทั้งนปช.แนวร่วมคนเสื้อแดง ที่สามารถขับเคลื่อนต่อสู้ร่วมกัน นะฮะมายาวนานได้พอสมควร ถ้าถามก็คือเป็นด้านบวกของการต่อสู้ของประชาชน นี่เป็นด้านบวกองค์กร และแนวร่วมนี้จึงเติบใหญ่ และ ซึ่งกันและกันการสนับสนุนซึ่งกันและกันนำมาสู่ชัยชนะครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว ของ พรรคเพื่อไทยซึ่งพัฒนาจากพรรคไทยรักไทยมาเป็นลำดับ และคุณทักษิณซึ่งร่วมส่วนสำคัญนะฮะอยู่ในพรรคเพื่อไทย จึงกลายเป็น จุด ที่สำคัญที่ถูกจับตามอง ไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศในประเทศและคนจำนวนมากก็ถือเสมือนหนึ่งว่า คือคุณทักษิณก็คือ พูดตรงๆนะฮะในภาพที่มองก็บอกว่าเป็นหัวหน้าใหญ่หรือเป็นสัญลักษณ์แต่ดิฉันอยากจะเรียนว่า คุณทักษิณอยู่ในจุดนี้ได้ เพราะ ความรักของประชาชน ความสงสารความเห็นใจของประชาชน ไม่ใช่เงิน กับสิ่งที่คุณทักษิณได้เคยทำคุณความดีเอาไว้กับเขาและคนไทยนี่เป็นคนซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ กตัญญู รู้คุณคน เพราะฉะนั้น ที่บอกว่า ทำเพื่อคุณทักษิณนั้นจริงๆคือทำเพื่อตัวเอง และทำเพื่อประเทศชาติ เพราะว่าคุณทักษิณนั้นเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ที่ทำให้ คนไทยจำนวนมากเชื่อว่า ภายใต้การบริหารงานของพรรคที่คุณทักษิณมีบทบาท จะทำให้ประเทศไทยและประชาชนไทยดีขึ้น จะว่าเขาเห็นแก่ตัวก็ได้ก็เห็นแก่ตัวแบบนี้แหละ ไม่ใช่เห็นแก่ตัวแบบประเภทที่ว่า เอาเงินมา200 300แล้วกาให้อย่างนั้นไม่ใช่ เอามาก็ไม่กาให้เพราะว่าคนไทยยุคนี้โดยเฉพาะคนเสื้อแดงเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่รับเงินนะจ่ายเงินนะคะทุกวันนี้เนี่ยคนเสื้อแดงที่มาชุมนุม หรือมารับฟังการปราศัย นะการเสวนาอะไรต่างๆนี่ควักกระเป๋าเองทั้งหมดเดินทางไปต่างประเทศดังที่เราบอกก็เงินของเขาเองนะฮะเพราะนั้นการหนุนช่วยของ ที่คิดว่ามีการหนุนช่วยเงินอาจจะมีการช่วยค่ารถบ้างหรืออะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่พอ มันไม่คุ้มกัน นะนั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไปเพราะเงิน ไม่ใช่แต่เขาไปเพราะ เขาอยากไป และเขาต้องการที่จะแสดงตัวเดี๋ยวคอยดูวันที่19พฤษภา พวกเขาจะมาเพื่อแสดงตัวว่าเขาไม่ลืม เหตุการณ์การเข่นฆ่าประชาชน ใน2ปีที่ผ่านมา เขาจะไม่ลืมการเข่นฆ่าประชาชนเพราะนั้นเขาจะมาแสดงตัวมากมาย เอาละค่ะมันน่าพิศวงที่ว่าองค์ประกอบหลากหลายทั้งสองฝ่ายเนี่ย แล้วเนี่ยขับเคลื่อนในการต่อสู้ได้อย่างเป็นค่อนข้างเป็นเอกภาพ ใครก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปในการต่อสู้ ดิฉันก็ยังประทับใจคนในพรรคนะฮะตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เป็นพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำสสจำนวนมากที่ร่วมส่วนการต่อสู้กับ ประชาชนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ ปี 53 ที่ผ่านมาต้องถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง ที่เราใช้ยุทธศาสตร์สองขา ในการต่อสู้เพื่อที่จะทวงอำนาจประชาชนคืนมาแน่นอน มันสอดคล้องกับผลประโยชน์เราก็จะต้องพูดยอมรับความเป็นจริงว่า พรรคการเมือง และคนในพรรคการเมืองต่อสู้เพื่ออะไร แน่นอนผลประโยชน์ แนวร่วมนปช.ต่อสู้เพื่ออะไรมีสองส่วน อุดมการณ์และผลประโยชน์ ในพรรคจะบอกว่าผลประโยชน์อย่างเดียวก็คงไม่ใช่ ผลประโยชน์นั้นมีทั้งสองส่วน คือผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนและผลประโยชน์ของตัว คนคนนั้นเองในพรรคการเมือง ในแนวร่วมในคนเสื้อแดง ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม เป็นลักษณะอุดมการณ์เนี่ย ล้วนๆเลยมีไหมมี แต่ในพรรคเนี่ยนะฮะก็อาจจะมี จำนวนหนึ่ง แต่ดิฉันเชื่อว่าในส่วนของภาคประชาชนนั้น เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติและอุดมการณ์นั้นอยู่ในสัดส่วนที่สูง อยู่ในสัดส่วนที่สูงกว่าเพราะว่า เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในฐานะผู้ปกครอง เขาอยู่ในฐานะผู้ถูกปกครอง ทำอย่างไรก็ยังอยู่ในฐานะผู้ถูกปกครอง ยกเว้นคนจำนวนหนึ่งที่เข้ามาสู้เพื่อผลประโยชน์ตัวเองหวังไต่เต้าเข้าไปสู่ ฐานะตำแหน่ง ทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์มีไหมมี ทำไมจะไม่มีเพราะฉะนั้นมันจึงมีทั้งสองฝ่าย และด้วยความหลากหลายในช่วงเวลาของการต่อสู้เนี่ย มันง่าย เพราะเป้าหมายการต่อสู้นั้นคืออะไร ก็คือเครือข่ายระบอบอำมาตย์และนี่จึงเป็นเหตุให้ บางครั้ง ในช่วงการปราศัยการชุมนุมในเชิงจิตวิทยาจึงยกคนมาเป็นสัญลักษณ์ยกตัวอย่างเช่นประธานองคมนตรี ก็ได้ถูกหยิบยกในเวลาการชุมนุมจำนวนมากในฐานะของเชิงสัญลักษณ์ของเครือข่ายระบอบอำมาตย์ที่สำคัญ เนี่ยได้บอกแล้วว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าท่านประธานองคมนตรีในอดีตนั้นแสดงบทบาท ที่ก้าวเข้ามาทางการเมืองด้วย เมื่อก้าวเข้ามาทางการเมืองที่เรื่องชื่อก็คือ จ็อกกี้กับม้า รัฐบาลเป็นแค่จ็อกกี้นายกก็แค่คนขี่ม้าแต่ม้านั้นไม่ใช่ของจ็อกกี้ นะเมื่อก้าวย่างเข้ามาสู่ พรมแดนทางการเมือง จึงต้องถูกแปดเปื้อนด้วยการ อะไร นะฮะการ พูดถึง นะการกล่าวถึงและมีการโจมตีอย่างแน่นอน ยกเว้นว่าถ้าหากว่าไม่ได้ก้าวเข้ามาสู่พรมแดนทางการเมือง ของประชาชน เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่า ในการต่อสู้ พรรค เพื่อไทยหรือพรรคพลังประชาชน นะฮะในช่วงที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล กับนปช.หรือกับแนวร่วมคนเสื้อแดงค่อนข้างเป็นเอกภาพ และน่าชื่นชม น่าชื่นชมมากไม่ว่าจะเป็นยุทธการไทยคมเราก็ต้องรำลึกสสที่ปทุมธานีหรือสสต่างๆในกรุงเทพนะฮะ ในเขตต่างๆก็เข้ามา พูดนี่ก็ต้องให้รู้สึกด้วยว่าสสจำนวนหนึ่งนะในพรรคเพื่อไทยไม่ได้เข้ามานะ แม้ในช่วงแห่งการต่อสู้แถมรังเกียจคนเสื้อแดงก็ต้องยอมรับความจริงกัน ว่า คนเหล่านี้ ไม่ร่วมส่วนในการต่อสู้แม้แต่น้อย ใครเป็นใคร คนเสื้อแดงก็รู้กันเหมือนกันแต่ถามว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างไรส่วนใหญ่สู้และดี ส่วนใหญ่สู้และดีขอให้มีเพียงจำนวนหนึ่งคนเสื้อแดงก็ชื่นใจแล้ว เพราะนั้นตอนต่อสู้เอกภาพจึงเป็นด้านหลัก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อให้เป็นรัฐบาล จนได้รับชัยชนะ ระหว่างเลือกตั้งเพื่อให้เป็นรัฐบาล ยิ่งเป็นเอกภาพ ตัวนปช.เองนั้นเพื่อที่จะ ให้มีภาพลักษณ์ของการสนับสนุน ที่มีลักษณะ กระเถิบห่างมาจากพรรคเพื่อไทยแต่มาตรวจสอบการเลือกตั้งเพราะเราเชื่อมั่นในพลังประชาชน เราเชื่อว่าถ้าไม่โกงพรรคเพื่อไทย ชนะแน่นอน เมื่อเราเชื่อเช่นนั้นนะฮะด้วย และพูดตรงๆก็คือว่าเราก็ต้องการให้ประเทศนี้ผ่านพ้นหลุมวิบากก็คือเมื่อเขายุบสภาแล้วเราต้องทำให้การเมืองการเลือกตั้งนี้ ใสสะอาดเท่าที่เราจะทำได้เราจึง จะตั้งการตรวจสอบการเลือกตั้งทั่วประเทศทำได้ระดับหนึ่ง เพราะว่า สมาชิกของเรานั้นไม่ได้มีระบบและระเบียบแบบเดียวกับ แรงงานในอุตสาหกรรม เพราะแรงงานและคนของเราเป็นคนนอกระบบ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่สรุปว่า เรามีความสำเร็จในการเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะการโกง ลดลงค่ะ ครึ่งหน้าเราจะมาคุยกันว่า เมื่อเปลี่ยนมิติ ได้รับชัยชนะเป็นรัฐบาล ความสัมพันธ์นี้เราจะเผชิญปัญหาอะไรบ้างค่ะ